ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลงอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ จะพาทุกคนนะมารู้จักกับ นก ชนิดหนึ่งนะครับนะ คือนก เป็นชื่ออะไรเขาเรียก ชื่อของเขาก็ <laughs> นะครับอาจจะ ฟังแล้วไม่ค่อยสนอหูแต่อาจจะนะ แต่เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขานะครับนะการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานานะครับเสียงร้องก็ไพเราะนะครับแต่ส่วนใหญ่จะร้องแค่แครกแครกนะครับได้ยินเสียงแครกแครกจิกจิกเท่านั้นเองรูปร่างของเขาก็จะคล้ายๆนกกางเขน นะครับแล้วก็นก นางแอ่นนะครับนะคล้ายๆกันแต่ แค่คล้ายเท่านั้นนะครับแต่ไม่เหมือนสักทีเดียวคือพฤติกรรมของเขานะครับจะไม่เหมือนกับ นกนางแอ่น จะไม่เหมือนนกอ่า อะไรอะนกบินหลาหรือว่า นกอ่ากางเขนครับจะไม่เหมือนกันนะแต่ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับ เรียกชื่อนกนี้ว่านก อ่า เอาภาษาเขาเรียกกันไป บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับนะ คือ นกอีแพรดนะครับนกอีแพรดนะครับฟังเสียงนะครับนกอีแพรดนะครับนะก็ ภาษาถิ่นทางนี้จะเรียกว่า มีอยู่สองชื่อนะครับนะ อ่า มูกากิโล กับ มูกาจาเวนะครับ ชื่อทั้งสองชื่อนี้คือตัวเดียวกันนะครับแต่ คือว่า คือเนื่องจากพฤติกรรมของเขานะครับนะ ก็จะ ถ้าเป็นเหมือนคนก็คนแบบ สติไม่อยู่ กับร่องกับรอยนะครับคือมันกระโดดไปกระโดดมาแล้วก็เปิดทางพับพับพับนะครับ เป็นแบบนี้แล้วก็ อีกชื่อหนึ่งที่ว่ามูกาชาเวก็คือตัวนี้เหมือนกันนะครับ คือเอาชื่อมาจาก รังของเขาครับรังของเขาก็จะเหมือนกับ ถ้วยชาของคนจีนนะครับนะถ้วยชานะครับถ้วยชาของคนจีนเป็นจอกนะครับเป็นจอกเป็นจอกนะครับคล้ายๆกับถ้วยชา นะครับก็ก็เลยตั้งชื่อว่ามูกาชาเวนั่นเองนะครับส่วนพฤติกรรมของเขาก็จะเรียกว่า มูกากิโลนะครับ ครับความหมายก็ คำแรกที่ว่ามูกากิโลก็ความหมายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะเหมือนกับนกอีแพรดเนื่องจากเหมือนกันนะครับนะ เขาสังเกตจากพฤติกรรมนะครับนะแต่ การจะมองดูเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเดี๋ยวลุงลุงพาหลงจะพาไปดูนะครับว่าหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่คือตัวเขานะครับนะ นี่นี่นี่สวยงามมากขาวดำนะครับตัวเขานะครับ อ่านี่จะเปิดค่ะนั่นบานข้างบาน นี่คือนกอีแพรดนะครับอีแพรด นะครับก็ พฤติกรรมเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนะเขานะครับ เป็นนกที่ว่าเรียกง่ายแต่ว่าขี้อายนะครับนะ พฤติกรรมของเขาจะเป็นอย่างนี้ จะบินจะบินละ อ่าหรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันก็ไม่รู้ประเทศเขาจะมีไหมครับนะคือ หางนกยูงนิวซีแลนด์นะครับนะ นี่ นี่หางนกยูงนิวซีแลนด์หรือว่า นก อีแพรดนะครับในภาษาไทยนะครับนะแต่ไม่รู้ประเทศเขาจะมีจริงหรือเปล่านะครับนะ นี่ประเทศเราจะเรียกว่า นกอีแพรดนะครับหรือว่าภาษาถิ่นสามจังหวัดก็จะเรียกว่า มูราชาเวหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ มูรากิโลนะนั่นเองนะครับนะ ก็ ปนิสัยของเขาก็ ชอบกระโดดไปกระโดดมาอยู่ตลอดเวลานะครับนะหายไปแล้ว อ่าครับเราก็ได้มาชม นกอีแพรด นะเป็นที่เรียบร้อยชื่อเขาเยอะมากนะครับนะก็จะมีชื่อของเขาครับจะมีนก อีแพรดนะครับ แล้วก็ ชื่อเขาเรียกยากมากเรียกออกเสียงยากมากนกอีแพรดนะครับนะแล้วก็ มูราชาเวนะครับ มูรากิโลนี่สามชื่อนะครับนะหรือมีอีกชื่อหนึ่งนะครับนะไม่รู้ว่าประเทศของเขาจะมีจริงหรือเปล่านกแบบนี้หรือว่าประเทศเราเป็นคนตั้งนะครับคือ หางนกยูงนิวซีแลนด์นะครับนะ <laughs> มันทั้งสี่ชื่อนะไม่รู้ว่า ทางภาคอื่นจะเรียกชื่ออย่างไงอย่างไรนะครับนะผมก็ไม่ทราบแต่ถ้ามีชื่อเหนือกว่าสี่ชื่อนี้ไปแล้วช่วยคอมเมนต์มานะครับนะการถ่ายภาพของผมวันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ยากเย็นมากนะครับนะคือว่า นะของที่มีชีวิตนะครับมันก็จะกระโดดไปกระโดดมานะครับแล้วก็มีการหวาดระแวงมากว่าอ่าลุงพาลงมนุษย์คนนี้จะทำอะไรเขาหรือเปล่านะเขาก็มองซ้ายมองขวาเหมือนกันกระโดดไปกระโดดมานะครับก็เลย จับภาพได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับนะเนื่องจากเราก็ถ่ายภาพด้วยกล้องโทรศัพท์นั่นเองนะครับนะแต่วันนี้ก็อากาศก็เริ่ม ดีขึ้นมากนะครับนะเดิม <laughs> ต้องใส่หมวกนี้มาแล้วนะ ก็ ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่แต่อย่า แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงพาหลงด้วยนะครับวันนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่วันนี้ก็ สวัสดีครับ